คุณไม่เคยดูรายการเอาชีวิตรอดในป่าที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนแน่นอน ชายหญิงแปลกหน้าคู่หนึ่ง เปลือยกายเผชิญหน้ากัน ห้ามมีสิ่งแปลกปลอมบนร่างกาย ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ ร่วมทีมเอาชีวิตรอดในป่า ตราบใดที่สามารถเอาชีวิตรอดในป่าได้ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็จะได้รับเงินรางวัลนับล้าน ผู้เข้าแข่งขันหญิงในตอนนี้มีชื่อว่าเอวา อายุ ยี่สิบหก ปี มาจากซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน เป็นผู้อำนวยการฝ่ายแฟชั่น และยังเป็นนักอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วย ในสายตาคนอื่นเอวาก็คือแฟชั่นนิสต้าตัวยง แต่คนที่สนิทกับเธอถึงจะรู้ว่า อีกด้านหนึ่งของเอวาคือคนที่รักธรรมชาติและกิจกรรมกลางแจ้งมาก ถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กโดยพ่อผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอด พ่อของเอวาเป็นครูฝึกสอนการเอาชีวิตรอด เอวาได้รับการฝึกทักษะการเอาชีวิตรอดในป่ามาตั้งแต่เด็ก เอวาต้องการพิสูจน์ผ่านความท้าทาย ครั้งนี้ว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไม่สามารถเอาชนะเธอได้ ผู้เข้าแข่งขันชายที่เข้าร่วมชื่อ แลรี่ อายุ สามสิบสาม ปี มาจากรัฐเคนทักกี เขาเป็นเจ้าหน้าที่การแพทย์ฉุกเฉิน เติบโตมาในเคนทักกีตะวันออกตั้งแต่เด็ก เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดตั้งแต่จำความได้ เพราะตอนเด็กๆครอบครัวค่อนข้างลำบาก จึงมักขึ้นไปบนภูเขาเพื่อล่าพอสซัมมาเป็นอาหาร เรื่องอย่างการก่อไฟตั้งแคมป์สำหรับแลรี่แล้ว ถือเป็นเรื่องง่ายๆ การเข้าร่วมการท้าทายครั้งนี้ แลรี่แค่อยากจะพิสูจน์ให้ลูกๆของเขาเห็น ไม่มีอะไรยากเกินความพยายาม ขอแค่มีความมุ่งมั่นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ทำสำเร็จได้ สถานที่ท้าทายในตอนนี้มาถึงประเทศเม็กซิโกในอเมริกากลาง ในยูคาตันพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเม็กซิโก มีป่ามายาอันรกร้างอยู่ผืนหนึ่ง นับตั้งแต่อารยธรรมมายาโบราณได้สาบสูญไปเมื่อกว่าพันปีก่อน ที่นี่ก็ไม่มีร่องรอยของมนุษย์อีกเลย อุณหภูมิที่นี่สูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ป่าทึบที่นี่กลายเป็นแหล่งล่าของเสือจากัวที่ดุร้ายแห่งซีกโลกตะวันตก นักล่าที่อันตรายถึงชีวิตนี้เชี่ยวชาญการซุ่มโจมตีเหยื่อมาก การกัดเพียงครั้งเดียวก็สามารถจักกะโหลกสัตว์ได้ ส่วนพื้นดินก็เต็มไปด้วยหินปูนแหลมคม ท่ามกลางนั้นยังซ่อนหลุมยุบและบ่อสุดนับพัน บ่อสุดจำนวนมากถูกบดบังด้วยถ้ำหินปูน ภายในเป็นที่อาศัยของค้างคาวนำโรคจำนวนมาก ทีมงานได้ส่งผู้เข้าแข่งขันทั้งสองไปยังจุดท้าทายที่กำหนดไว้แยกกัน และนี่ก็นำมาสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการกลับคืนสู่สภาพดั้งเดิม เอวาไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรกับข้อกำหนดนี้ เพียงไม่กี่อึดใจเธอก็เข้าสู่โหมดท้าทายแบบดั้งเดิม ลารี่เองก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงข้อกำหนดนี้เช่นกัน เพียงไม่กี่ท่าเขาก็เข้าสู่โหมดท้าทาย ตามสถานที่นัดพบที่ทีมงานกำหนดไว้ ทั้งสองคนที่ไม่เคยพบกันมาก่อน ก็ได้เจอหน้ากันอย่างรวดเร็ว ก็เสื้อลายสกอตของทั้งคู่สวยเหมือนกันนี่นา พอเจอหน้ากันทั้งคู่ก็ดูอารมณ์ดี เริ่มจากทักทาย แนะนำชื่อกัน แล้วก็กอดทักทายตามธรรมเนียมตะวันตก ทั้งคู่ข้ามขั้นตอนการทักทายเยินยอตามมารยาทไป เข้าประเด็นทำความรู้จักกันคร่าวๆเลย ทั้งสองคนคุยกันอย่างสนุกสนาน แลรี่บอกว่าตัวเองเป็นเด็กบ้านนอก แถมยังเป็นหน่วยกู้ภัยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็จัดการเองได้ เอวาเริ่มวางแผนสิ่งที่ต้องทำต่อไปทันที สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ก่อไฟ และเก็บฟืนให้ได้มากที่สุด แลรี่เห็นด้วยทั้งสองคนเข้าขากันได้ดี ก่อไฟก่อนแล้วค่อยสร้างบ้านและไปเอาน้ำ หยิบกระเป๋าที่ทีมงานให้มา อุปกรณ์เอาชีวิตรอดที่ทีมงานให้มาคือหม้อเหล็ก ทั้งสองคนเริ่มจากการศึกษาเส้นทางที่ระบุในแผนที่ก่อน หลังจากทั้งคู่ตัดสินใจ เรื่องเส้นทางเดินทางแล้ว ก็รีบออกเดินทางทันที เป็นการเริ่มต้นวันแรกของความท้าทายอย่างเป็นทางการ พื้นดินที่เต็มไปด้วยหินและน้ำทำให้ฝ่าเท้าของทั้งคู่ต้องลำบากอย่างมาก อาจเป็นเพราะเอวามักจะเดินเท้าเปล่าในป่าเป็นประจำ ความเร็วในการเดินทาง จึงไม่ได้รับผลกระทบมากนัก แต่แลรี่กลับตรงกันข้าม ความเร็วในการเดินทางของเขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ตามความเร็วในการเดินทางของเอวาไม่ทันเลย เอวาทำได้แค่เดินไปได้หน่อย ก็ต้องรอแลรี่ เดินทางแบบนี้มาตลอดจนบ่ายสามโมงกว่า เอวารู้สึกว่าความเร็วในการเดินทางนี้มันช้าเกินไปจริงๆ แถมยังต้องคอยหยุดรอแลรี่ตลอด นี่มันทำให้การเดินทางล่าช้าไปหมดเลย เอวาบอกแลรี่ว่าตัวเองจะวิ่งล่วงหน้าไปดูก่อนว่ามีแหล่งน้ำไหม แลรี่รู้สึกว่าคู่หูของตัวเองเก่งมากจริงๆ เอวาใช้เวลาที่รอแลรี่ทำรองเท้าให้แลรี่ หวังว่าสิ่งนี้จะทำให้แลรี่เดินทางได้เร็วขึ้น หลังจากที่แลรี่ตามทัน เธอยังตัดผมของตัวเองมาใช้มัดและยืด แลรี่บอกว่าเอวาเป็นคู่หูที่ดีจริงๆ ถึงกับใช้ผมตัวเองทำรองเท้าให้เขา เดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณหกโมงครึ่งเย็น ทั้งสองจึงพบหลุมบ่อขนาดใหญ่ มองดูน้ำในหลุมแล้วมันค่อนข้างสกปรก ถึงแม้ทั้งคู่จะกระหายน้ำมากแต่ก็ไม่คิดจะดื่มน้ำโดยตรง ทั้งสองคนก็เลยเดินสำรวจรอบๆ ต่อไป ในที่สุดก่อนฟ้าจะมืดสนิทพวกเขาก็เจอถ้ำที่พอจะใช้เป็นที่พักได้ ต่อมาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการก่อไฟ ลารี่หยิบที่จุดไฟออกมาแล้วพยายามจุดไฟซ้ำๆ แต่เนื่องจากเชื้อไฟเปียกชื้นเกินไป ไม่ว่าลารี่จะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถจุดไฟให้ติดได้ ลารี่บอกเอวาว่าตอนนี้ต้องใช้ไม้ตายแล้ว รีบหลับไปเลยพอหลับแล้ว จะได้ไม่ต้องกลัวความมืด ตอนกลางดึก ทั้งคู่ได้ยินเสียงสัตว์ใหญ่กำลังใกล้เข้ามาที่แคมป์ เสียงคำรามของสัตว์ เอวา คุณได้ยินเสียงคำรามนั่นไหม เสียงคำรามดังต่อเนื่อง เหมือนจะเป็นตัวอะไรที่ใหญ่มาก แลรี่ ฉันได้ยินแล้ว เสียงคำรามของเสือจากัว วันที่สองมาถึงแล้ว เอวาบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ มีเสียงสัตว์ต่างๆตลอดเวลา เอวาต้องการก่อไฟให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะทำให้ถ้ำแห้งและต้มน้ำดื่ม แลรี่เริ่มตัดต้นไม้เพื่อเก็บฟืน การออกกำลังกายอย่างหนัก ร่างกายของแลรี่ก็มีอาการแน่นหน้าอกและอาเจียน แลรี่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย ก็รู้ได้ทันทีว่าร่างกายของตัวเองเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นแล้ว เอวาถามแลรี่ว่าร่างกายเขาเป็นอะไรไป แลรี่บอกว่าหน้าอกของเขาเจ็บมาก ให้เอวารีบโทรหาหมอ ทีมงานรายการรีบเรียกเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่มากับทีม เมื่อเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์มาถึงพวกเขารีบตรวจร่างกายแลรี่ทันที เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์รู้สึกแน่นหน้าอกไหมครับ ครับรู้สึกเหมือนมีคนกำลังกดทับหน้าอกผมอยู่ เหมือนหัวใจผมหยุดเต้นไปเสี้ยววินาทีก่อนจะกลับมาเต้นอีกครั้ง เหมือนจังหวะการเต้นของหัวใจผมผิดปกติไป สิ่งที่ผมน่ากลัวที่สุดคือ ส่วนใหญ่เวลาตื่นมาแล้วเจ็บหน้าอก มันอาจเป็นสัญญาณเตือนของอาการหัวใจวาย ทีมแพทย์แนะนำให้แลรี่รีบไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหัวใจ แลรี่บอกว่าเขาอยากจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จจริงๆ แต่ที่บ้านยังมีลูกอีกห้าคน เขาไม่สามารถนั่งรอให้หัวใจวายตายที่นี่ได้ แลรี่ขอโทษเอวาและตัดสินใจถอนตัวจากภารกิจ ดังนั้นแลรี่จึงถูกบังคับให้ถอนตัวจากภารกิจในวันที่สอง เนื่องจากภาวะอ่อนเพลียจากความร้อน และภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะร่วมด้วยเอวาเสียใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากแลรี่ถอนตัวจากภารกิจภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ทีมงานจึงเตรียมหาคู่หูคนใหม่ให้อีวา การเสียคู่หูไปเป็นเรื่องหนักหนา รูปแบบของภารกิจทั้งหมดเปลี่ยนไป ฉันไม่รู้ว่าจะทำได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า หวังว่าจะมีคู่หูคนอื่นมาเร็วๆ ถอนหายใจ เฮ้อ เหลือเพียงอีวาคนเดียว ทุกอย่างต้องทำเองทั้งหมดเลยสินะ เอวาออกไปเก็บฟืนมา พอกลับถึงแคมป์ก็รีบหยิบที่จุดไฟมาเริ่มก่อไฟ หลังจากพยายามอยู่นานผลลัพธ์กลับลงเอยด้วยความล้มเหลว พอตกกลางคืนประมาณสามทุ่มครึ่ง เอวาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้แคมป์ มีใครอยู่ไหมคะ อยู่คนเดียวในที่มืดๆแบบนี้น่ากลัวจริงๆ เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่สามเมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับเพราะผมก่อไฟไม่ติด ตอนนี้ผมออกมาหาทรัพยากร หาพืชที่กินได้หรือฟืน ตอนนี้ผมต้องการน้ำดื่มมาก ในช่วงบ่ายโมงกว่า เอวาเริ่มก่อไฟอีกครั้ง แต่ก็ล้มเหลวอีกครั้ง เอวาไม่ได้ดื่มน้ำเลยตั้งแต่เริ่มภารกิจ อาการขาดน้ำก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สมองมักจะเบลอๆ ฉันไม่เคยเจอภาวะขาดน้ำแบบนี้มาก่อนในชีวิต หัวเราะ ว้าว ฉันพูดไม่ออก กระซิบ ว้าว ฉันเห็นเป็นสีขาวโพลนและวิงเวียนไปครู่หนึ่ง จำอะไรไม่ได้เลย รู้สึกเหมือนตัวสั่นไปหมดหลังจากตื่นขึ้นมา ร่างกายของฉันทั้งหมดเหมือนกับว่า เหมือนกับว่ามีส่วนหนึ่งของร่างกาย เหมือนกับลมพัดผ่านตอนที่ฉันหลับไป แล้วก็สามารถรู้สึกถึงมันได้อีกครั้ง ริมฝีปากกับศีรษะของฉัน ทั้งหมดสั่นไปพร้อมๆกับการฟื้นคืนสติ ฉันตกใจไปเลย เพราะความรู้สึกนั้นมันน่ากลัวมากๆ เฮ้อ ตอนใกล้บ่ายสามโมง เอวาที่กำลังนอนพักในแคมป์ได้ยินเสียงบางอย่างเข้ามาใกล้ๆนอกแคมป์ เอวาออกไปดูก็เจอคนผิวดำคนหนึ่งกำลังกินผลไม้อยู่ คุณต้องเป็นคู่หูคนที่สองของฉันแน่ๆ คนที่สองใช่ไหม ฉันเงยหน้าขึ้นไปเห็นผู้ชายผิวสีเข้มมากคนหนึ่ง เขาก็กินผลไม้เหมือนกัน ฉันเลยคิดว่านี่คงเป็นคู่หูใหม่ของฉัน สวัสดีครับผมชื่อซัฟ ฉันชื่อเอวายินดีที่ได้รู้จัก ทั้งสองคนทำความรู้จักกัน และทำความเข้าใจสถานการณ์ของอีกฝ่ายคร่าวๆ ผู้เล่นชายที่เข้าร่วมใหม่ชื่อซัฟ อายุ สามสิบสาม ปี มาจากฟลอริดา เป็นครูสอนดำน้ำและผู้ฝึกสอนส่วนตัวในออร์แลนโด ซัฟเป็นคนเปิดเผยและรักการผจญภัยมาก เป็นทหารผ่านศึกนาวิกโยธิน ร่างกายแข็งแกร่งสุดๆ อุปกรณ์เอาชีวิตรอดที่ซัฟนำมาคือผ้าใบกันน้ำผืนใหญ่ ใช้เป็นทั้งมุ้งและสร้างที่พักพิงได้ เมื่อซัฟรู้ว่าเอวาไม่ได้ดื่มน้ำมาสองวันกว่าแล้ว แถมยังจุดไฟไม่ติดมาตลอด เขาจึงรีบลงมือก่อไฟทันที เพื่อต้มน้ำให้เอวาดื่มแก้ขาดน้ำ ซัฟหาใบไม้แห้งมาใช้เป็นเชื้อไฟ และใช้เหล็กขูดไฟ จุดไฟขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว พอมีกองไฟเอวาก็ดีใจมากจริงๆ ส่วนซัฟก็เริ่มเก็บฟืนไว้ใช้ตอนกลางคืน เอวาในที่สุดก็ได้ดื่มน้ำหม้อแรกหลังจบภารกิจ เอวาตัดสินใจว่าภารกิจต่อไปคือต้องเก็บฟืนเพิ่ม เพื่อให้แน่ใจว่ากองไฟจะไม่ดับ เอวาต้องการเก็บฟืนสำรองไว้ให้มากพอ เวลาดำเนินมาถึงวันที่ สี่ ซึ่งก็คือวันที่สองของซัฟ เอวาให้ความสำคัญกับกองไฟมาก ซัฟถามเอวาว่าจะออกไปตกปลาหาอาหารไหม เอวาบอกว่าเธอต้องคอยเฝ้ากองไฟไว้ กองไฟสำคัญที่สุด ซัฟที่เก็บฟืนอยู่ตลอดช่วงประมาณบ่ายสามโมง รู้สึกว่าตอนนี้เอวาเอาแต่สนใจกองไฟไม่สนใจเรื่องอื่นเลย ซัฟคิดว่ากองไฟสำคัญแต่อาหารก็สำคัญไม่แพ้กัน เขาต้องออกไปหาอาหารตอนที่ยังพอมีแรงอยู่ ตอนที่ซัฟเก็บฟืนอยู่เขาเจองูตัวเล็กอยู่ตรงตอไม้ ได้โปรตีนมาง่ายๆเลย จากนั้นก็จับเจ้างูน้อยใส่ลงไปในหม้อแล้ว เริ่มทำอาหารรสเลิศ ไม่นานเอวาก็ได้กินเนื้อ ซัฟคิดว่างูตัวเล็กเกินไปมีเนื้อน้อยมาก เอวาหิวมาหลายวันแล้ว เขาเองไม่ได้กินเลย ให้เอวาทั้งหมด เอวาบอกว่ารสชาติของเนื้อมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ หก วันที่สี่ของซัฟ อยากไปตกปลามากินสักสองสามตัว ใช้น้ำแหลมทำเป็นเบ็ดตกปลา สุดท้ายใช้เถาวัลย์มัดก้อนหินเพื่อเพิ่มน้ำหนัก ในน้ำมีปลาอยู่ไม่น้อยเลย แต่ผลคือเหยื่อถูกกินแต่ปลาไม่ติดเบ็ด ภารกิจตกปลาจึงต้องประกาศความล้มเหลวอย่างช่วยไม่ได้ เวลาดำเนินมาถึงวันที่ แปด วันที่หกของซัฟ เอวาคิดว่าฟืนที่เก็บไว้พอใช้ได้แค่คืนเดียว เธออยากจะเก็บเพิ่มอีกหน่อยซัฟคิดว่าฟืนที่เหลืออยู่ใช้ได้มากกว่าคืนเดียว วิธีการก่อไฟของเอวานั้นเปลืองฟืนมากจริงๆ เราต้องการเพิ่มอีกสามเท่า วันนี้เราเก็บให้เสร็จได้ ถ้าจะให้ไฟแรงอย่างที่เธอต้องการ เราคงต้องโค่นต้นไม้ทั้งป่าถึงจะพอ นี่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่กินอะไร ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ พอตกกลางคืนเอวาก็เติมฟืนเข้าไปในกองไฟเยอะมาก ซัฟคิดว่าเอวาสิ้นเปลืองฟืนมากเกินไปทั้งสองคนจึงทะเลาะกัน เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ เก้า เอวาบอกซัฟว่าเธอกลัวมากว่ากองไฟจะดับ ก็เลยเผาฟืนไปเยอะ เธอคิดมาทั้งคืนแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผิดจริงๆ วันนี้เธอจะออกไปหาเก็บฟืนมาเพิ่มเอง หลังจากดื่มน้ำแล้วทั้งสองคนต่างก็เข้าใจ ซึ่งกันและกัน เรื่องที่ทะเลาะกันเพราะฟืนก็ถือว่าจบไปโดยสิ้นเชิง เอวาบอกซัฟว่า พอมีเวลาว่างต้องตรวจดูตามตัวว่ามีเหาหรือเปล่า ซัฟเริ่มจากช่วยตรวจดูให้เอวาอย่างละเอียดก่อน ผมเดาว่าเพื่อนๆคงไม่อยากดูฉากน่าเบื่อแบบนี้ ผู้บรรยายคงต้องขอข้ามไปให้แล้วกัน เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบ วันที่ แปด ของซัฟไม่ได้กินโปรตีนเลย ทุกครั้งที่เอวาลุกขึ้นยืน ก็จะมีอาการเวียนหัว เมื่อเวลาผ่านไป อาการเวียนหัวของเอวาก็บ่อยขึ้นเรื่อยๆ ทั้งตัวยังมีอาการสั่นอย่างรุนแรงด้วย ไม่มีอะไรจะกินแล้ว จริงๆ เอวาไปขุดรากไม้มากิน รากไม้อุดมไปด้วยธาตุเหล็กและโพแทสเซียม ให้แร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายแก่พวกเขาทั้งสองคนได้ เวลาผ่านไปถึงวันที่ สิบเจ็ด วันที่ เก้า ของซัฟ เพราะเขาพบบ่อน้ำธรรมชาติในบริเวณใกล้เคียง ซัฟจึงใช้ผ้าตาข่ายกันน้ำทำเป็นตาข่าย เพื่อจะเข้าไปในบ่อน้ำธรรมชาติ เพื่อจับค้างคาวมากิน เพื่อเสริมโปรตีนให้กับร่างกาย ซัฟถามเอวาว่าเธอคิดยังไงกับการกินค้างคาว เอวารู้สึกว่ามันน่ากลัวไปหน่อย ค้างคาวบางชนิดมีสารพิษต่อระบบประสาท ซัฟบอกว่าถ้าเอาไขสันหลังและสมองออก แล้วเอาเนื้อไปปรุงให้สุกดีก่อนกิน ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร พอได้ยินแบบนั้นเอวาก็บอกว่าเธอยินดีจะลองกินดู หลังจากทำตาข่ายเสร็จแล้ว ประมาณบ่ายโมงครึ่งซัฟก็ไปจับค้างคาวในบ่อธรรมชาติ ในถ้ำที่มืดสนิท ซัฟต้องอาศัยโหมดมองกลางคืนของกล้องเพื่อดูตำแหน่งของค้างคาว หลังจากง่วนอยู่พักใหญ่ ผลก็คือไม่ได้อะไรกลับมาเลย จับไม่ได้สักตัวเสียแรงไปเปล่าๆ สุดท้ายก็ต้องกลับแคมป์มือเปล่า เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบสาม ขณะที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่ที่แคมป์เพราะไม่มีอาหารกินเลย อาการวิงเวียนศีรษะของเอวาจึงแย่ลงเรื่อยๆ ซัฟคิดว่าด้วยสภาพร่างกายของเอวาตอนนี้ ถ้ายังไม่มีอะไรกินอีก คงจะส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว ตัวเองต้องพยายามช่วยเอวาให้ได้ ขณะที่สตีเฟนกำลังสับฟืนอยู่ เอวาที่พิงหินอยู่ก็พลันเสียการควบคุมล้มลงข้างกองไฟ สตีเวนรีบวิ่งเข้าไปพยุงเอวาขึ้นมา พูดอะไรกับผมหน่อยคุณไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้น่ากลัวมาก ตอนแรกเธอยืนพักโดยใช้มือยันเพดานถ้ำไว้ ผมเห็นร่างเธอเหมือนกระสอบมันฝรั่ง ล้มลงไปทางกองไฟเลย ผมตกใจแทบแย่ หวังว่าจะมีทางช่วยให้เธอทนต่อไปได้ เราต้องหาแหล่งโปรตีนที่ดีกว่านี้ เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบหก แม้ว่าสภาพร่างกายจะแย่มาก เอวาก็ยังไม่มีความคิดที่จะถอนตัวจากความท้าทายนี้ ซัฟเป็นห่วงสภาพร่างกายของเอวามาก ตอนเที่ยงซัฟเริ่มออกไปล่าสัตว์ อยากจะจับสัตว์เล็กๆมาให้เอวากิน เพื่อเสริมโปรตีนให้กับร่างกาย ถึงแม้ความคิดจะดีก็เถอะนะ แต่ผลลัพธ์คือไม่ได้อะไรเลย ตอนประมาณบ่ายสองโมงกว่าซัฟเจอตำแหน่งเต็นท์พยาบาลของทีมงาน เออ เจอเต็นท์ พอตกกลางคืนเอวาบอกซัฟว่า ถ้าไม่มีอาหารไปเรื่อยๆ ตัวเองก็ไม่รู้ว่าร่างกายจะทนได้อีกนานแค่ไหน แต่ตัวเองไม่อยากถูกบังคับให้ออกจากภารกิจเพราะเรื่องนี้จริงๆ ซัฟนอนไม่หลับกระสับกระส่ายพลิกตัวไปมา หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง มาเลยฉันจะพาคุณไปดูที่ที่ฉันค้นพบ เวลามาถึงวันที่ สิบเจ็ด หลังจากฟ้าสางเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้เรียกประชุมทีมงานอย่างเร่งด่วน เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บอกกับหัวหน้าทีมงานว่า เมื่อคืนทางนี้จับได้ว่าซัฟกับเอวาไปขโมยอาหารในเต็นท์ หลังจากจับพวกเขาและเอาอาหารคืนมาก็ปล่อยให้พวกเขากลับแคมป์ไป จากนั้นหัวหน้าทีมงานก็ไปแจ้งพวกเขาที่แคมป์ว่าเนื่องจากการไปขโมยอาหารที่เต็นท์พยาบาลเมื่อคืนเป็นการละเมิดกฎ จึงต้องออกจากการแข่งขัน จากสถิติหลังการแข่งขัน เอวาน้ำหนักลดไป สิบเอ็ด กิโลกรัมใน สิบเจ็ด วัน